นี่สุกแล้วน่าอร่อย นี่คุณผู้ชมมันจะแซ่บปะมามา
โอเค
เรียบร้อยนะคะ ของป้าปุกกี้
ยาย
เส้นเล็กใช่ไหมป้า
เดี๋ยวสิยกให้เบิ่ง
เส้นเล็กลูกชิ้นอะไรคะ
กินปลาค่ะ
อ๋อเส้นเล็กลูกชิ้นปลา
นี่ลูกชิ้นปลาหมูเด้ง
หมูเด้งนะคะลุง
ใส่กันได้ไหม
นี่อร่อยมาก
ได้
popular มาก เพราะมีหลายเส้นมีเส้นมาม่า นี่เส้นหมูลูกชิ้นปลา
เส้นใหญ่ไปแห้งแล้วกลางถนนบ่แม่นก็
กลางรถกลางรถ
เส้นหมี่เส้นเล็กเส้
บะหมี่มาม่า
นบะหมี่มาม่านะคะ อันนี้อยู่ข้างอะไรนะลุง
อยู่ข้าง MK Park
อยู่ข้าง MK Park
AK Park
เดี๋ยว ข้างที่ว่าการอำเภอเมืองมหาสารคามนะคะใครต้องการก๋วยเตี๋ยวนะคะนี่ค่ะลูกชิ้นปลานะคะร้านนายฮั่งเพ้ง
พิง เจ๊ไหมห้างพิง
เจ๊ใหม่ฮั่งเพ้งเนี่ยค่ะ เปิดพิสดารนะคะคุณผู้ชมบรรยากาศนี่ <laughs> สุดฟินนะคะ
มาธุระ
โอเค
มานั่งนี่
ค่ะ
เจ้าไหลเนี่ยเจ้าไหลเนี่ยเจ้าไหลเนี่ย ไหลแล้วมันไหลแล้วเพิ่มเหมือนว่าแล้วอะไร
ใส่ผักบุ้งแล้วก็อะไรนะ
ถั่วงอก
ถั่วงอกนะคะคุณผู้ชม อร่อยสุดๆมาทีไรก็มาอุดหนุนนี่แหละ มันอร่อยมันแซ่บ
ขายก็ขายอย่างเดียวทนๆเลยเนาะ
นี
ขาย่ต้นๆเลย
โอเค
นั่นมันจมว่า ขายบ่ดีครับคนมาซื้อแนวอื่นก็บ่มีขายจังซี่
ใส่ชูรสนิดนึงนะคะใส่ผักนะคะคุณผู้ชม
แม น ใส่หอม
หอมต้นหอมนะคะ
ใส่ต้นหอมใส่กระเทียม
ใส่กระเทียมนี่กระเทียมเจียวกระเทียมเจียวหอมหอม
เจียว
มันแซ่บนำกระเทียมเจียวนี่แหละ โอ้นี่สุกแล้วน่าอร่อย นี่คุณผู้ชมมันจะแซ่บปะมามา
โอเค
เรียบร้อยนะคะ เอาให้ไปเสิร์ฟแล้วก็ปรุงตามใจชอบเลย นะคะ
เทิงนี่เฮ็ดมองพักวังเถอะ
มากินไม่เยอะมากินน้ำติ
ข้างหน้า
วิชิตปกินเมื่อวานน้องหอนมา
กินบ้าง
โอเค
ตินกินบ่เนี่ย
ไม่ โอเคป้าจะปรุงใส่อะไรบ้างนะคะ
เครื่องปรุงนี้อันนี้น้ำส้ม
โอเคนะคะ ปรุงตามใจชอบเลยนะคะ
น้ำส้ม
ผมบ่ใส่จักเที่ยก็กินก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
เป็นแม่นอยู่ดอกคนก็ใส่
น้ำตาลโอเค
อี
ไปก๋วยเตี๋ยวโปโลอย่างเดียว
โอเค นี่โอเคลองชิมดูซิอร่อยไหม
แค่นี้แหละ ปรุงอยู่ที่ช้อนอยู่ไหน
ช้อนอยู่ข้างในนั่นแหละค่ะ
นั่นแม่น
ลูกชิ้นนายห้างเพ้ง
ลูกชิ้นปลากับลูกหมูเด้งค่ะ
ลูกชิ้นปลาหมูเด้ง
หมูเด้งด้วย
โอเคชิมดูซิอร่อยไหม
ซอสพริกบ่มีติ
เส้นบะหมี่อร่อยไหมคะ
เป็นบะหมี่
แซ่บไหม
อร่อยครับ
อร่อย อร่อย
แซ่บอยู่ครับ
แซ่บ
แซ่บแซ่บ
คนพยัคฆ์นะ
พยัก
อ๋อ
แซ่บ
ค่ะ
มาจากสุรินทร์
จากสุรินทร์จ้ะ เดี๋ยวไปบังคับ
ผมอยู่พยัคฆ์ได้เมียอยู่เขต
อร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อย
โอเค ขอบคุณนะคะ
ทั้งแล้ว